โอ้โหโดนอย่างนี้ตายแน่นอนน้ำมงเอาไม่ต้องติเอนโซมาหลบเกี่ยวแล้วติสวนไม่แปะไม่แปะโอเคสวย โอเคโหอยู่สับตัว ขวนให้หมดมงสอง โอเคได้ตัวนึง ลองพานก่อนยังไงก็ตายไปแล้วไม่ต้องรีบ โอ้โหหลบ skill ปุ๊บโอ้ย โอ้ยตึงจัดทำได้ยังไง นี่กูหรือเปล่าฮัลโหลเอวาซาสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ RV นะครับไม่ใช่ LL อีกแล้วอยู่กับตัวละครอย่าง R อ้อยนะครับตัวละครที่ผมเล่นบ่อยที่สุดในเกมนี้ ซึ่งผมไม่เล่น RV มาสักพักเลยนะอันนี้ก็กลับมาเล่นเลยโอเคมอทอสโดอย่างเงี้ย ลึกอย่างนี้ก็ไม่รอด เราต้องเอาคิวให้ได้นะครับต้นเกมถ้าได้อ้อยได้คิวก็จะเกิดเร็วขึ้นโอเคสวย คือเมื่อกี้ไม่ต้อง ulti ก็ได้แต่ว่าผมอยากได้คิวไง ได้คิวก็ได้เบรก มังกรอะไรดาร์กขึ้นตี dark เลย มาฟ้าเขาเกิดยังวะ ยังไม่ขึ้นเอ้ยขึ้นพอดีอย่างนี้เสร็จจอนอุ้ยหม่งไม่ติดหม่งไม่โดน อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเอนโซใช้มานาเปลืองอยู่นะเท่าที่ผมเคยเล่นมา โอเคเรียบร้อย ถ้าป่าเขาเริ่มมังกรเราก็ timing blue เขาชิวๆครับส่วนมากก็เริ่ม blue นะ jungle บนยับเลยผมโหนหาลิสก่อนเอนโซมาทวง buff คืนแล้ว เอนโซบอกห่วง โอ้โหโดนตันอีก เอาเดี๋ยวยืนฉีดอย่างนี้ก็ไม่รอดตายแน่นอน โอ้อลิสเราอย่างนี้ก็ไม่รอดนะครับเรามี ulti รูดปุ๊บ delete โอเค เอนโซมา กระตุกจิตกระชากใจหลบโซ่ไปทีโอ้โหผิวจัด ถือว่ายังมี reflex ที่ดีอยู่นิดนึง คือเมื่อกี้โดนโซ่คือตัวแตกแน่นอน เราไปรับกลางก่อนแต่ถ้าสลิงโดนเซริก้าก็อาจจะได้เล่น โอ้โหโดนอย่างนี้ตายแน่นอนน้ำมงเอาไม่ต้อง ulti เอนโซมาหลบเกี่ยวแล้ว ulti สวนไม่แปะไม่แปะโอเคสวย แล้วก็เวท buff ฟ้าเหมือนเดิม timing เป๊ะๆเอนโซมันตายพอดีเลยนะจังหวะเนี้ยคือแบบโคตรเวอร์ โอเคโหอยู่สับตัว ขวดให้หมดมงสอง โอเคได้ตัวนึง ผมอยากกลับไปเล่นอยู่นะแต่ว่าเวลาอ้อยไม่มี ulti เนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะเพราะว่า ตัวมันบางนะเข้าไปมีสิทธิ์ตายสูงไม่มี skill ออก เซริก้ากันบ้านเซริก้ากันบ้านเหนียวนะ ulti ก็โซนได้ดี ตรงกลางได้เล่นเลยอย่างเงี้ย6-2 โอ้โหสลิงไม่โดนกดสมัย ปึ๊บ โอเคครับไม่ต้อง ulti ก็ได้เราแรงอยู่แล้วต้นเกมเราเวทบูเหมือนเดิม ป่าของเราก็คือเฮ้ยป่าของนายก็คือป่าของเราเพื่อน แบ่งๆกันใช้บัฟฟ้า แล้วก็ตี dark timing อย่างเป๊ะ มอทอจะตายปิดสกอร์ได้หรือไม่ โอเคตายแต่ไม่ใช่กู ulti ไม่โดน กลับไปฟาร์มดีกว่า ว้า สลิงสั้น ถ้าไกลกว่านี้จะได้ kill นะครับ สั้นไปนิดนึง ป้อมแตก เอาล้ำอย่างนี้ก็ตายเนี่ยออกระยะนอกป้อม รอดเฉยนึกว่าตายแต่แหละ ออกก่อน ผมโอ้โห จะบอกว่าผมไม่ค่อยชอบอลิสเลยแม่งมีใบอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปรีก่อนแล้วกันนะ ไอ้แล้วตายหาไปแล้ว สลิงไม่ถึงเราก็ตีคลิปลองพามก่อนยังไงเขาก็ตายอยู่แล้วไม่ต้องรีบ โอ้ยหลบ skill ปุ๊บโอ้ย โอ้ยตึงจัดทำได้ยังไง นี่กูหรือเปล่าฮัลโหลคือถ้าเมื่อกี้หลบ skill ไม่ได้คือตายนะโดนอลิสใบน่าจะไม่รอด ตกใจกับตัวเอง reflex ขนาดนี้มันใช่กูแน่เหรอ เฮียเขินเลยมือสั่นทำตัวไม่ถูก เก่งขนาดนี้ไม่น่าใช่กู โอ้ยเอนโซถึงจะชมอย่าชมเยอะเดี๋ยวเขินเดี๋ยวฝีมือตกเลยอย่างเงี้ย
อยากให้เฉยๆไม่มีอะไร
แล้วแรดมันยุ่งเลยเขาวะไอแรดนี่พิมพ์ไม่หยุดตั้งแต่ต้นเกม โอเคออกก่อนดีกว่า ทำไมผมรู้สึกว่าผมเกมนำอยู่คนเดียววะเพื่อนมันไม่เกมนำตามผมเลยแบบผมเล่นได้อยู่คนเดียวคนอื่นเล่นไม่ค่อยได้เลย โหจังหวะนี้ผมพลาดออกไม่ได้ อันติดติดกำแพง หลังติดฟ้าหน้าสู้ดินออกไม่ไหวเพื่อน คือแบบดูสกอร์ก็รู้แล้วว่าตานี้มันน่าจะแพ้นะผมว่า ดูดีแวนยังไม่กล้าเล่นขนาดมี ulti เนี่ยแล้วเพิ่งจ่ายตอนนี้เพื่อนหนีออกมา คือแบบผมไม่อยากจะโทษเพื่อนนะเว้ยแต่แบบ ผมทำให้แทบทุกอย่างอะนะเกมนี้เอา dark ตัด buff อะไรเงี้ยป่าฝั่งตรงข้ามแทบจะไม่ได้เล่นเลย ฆ่าผมก็ฆ่าให้ป้อมผมก็ดันให้แต่มันจะแพ้คิดดูก็ปล่อยมาแล้วกัน โอ้ยสลิงไม่โดน
What are you doing? What are you doing?
เอาแล้วกูเลยอีก skill หนึ่งก็ไม่มี
Rocket launcher.
โอ้โหแล้วผมแยก ulti เซริก้ากับอลิสไม่ออก มึนเลยเมื่อกี้แม่งชมพูชมพูเหมือนกัน ตายฟรี ผมเกามาท้อจนตายได้นะอึดแค่ไหนก็ไม่รอดหรอกเจออ้อยเข้าไป เกาะไม่หนามากนะมีแต่เลือดมาทอด เรียบร้อย โหดันป้อมได้อะเนี่ย อ้อยตีป้อมแรงอยู่เดี๋ยวอันติหลบเอนโซก่อนโอเค แลดไปแล้วอย่างกับลูกกระสุน ขอให้ดีสักรอบเหอะพูดปั๊บตายปุ๊บโอเค ออกก่อนดีกว่าเลือดเหลือแค่นี้ตอนแรกผมจะกลับไปเล่นอยู่อะแต่มันน่าจะคุ้มน่าจะตาย อุ้ยผมโดนเกี่ยว โอ้โหแล้วผมสลิงพลาดอีก อันติก็ไม่ออก ออกแล้วแต่โดนอันติซิลิก้าอยู่ดีโอเคไม่รอด ทำใจแล้วว่ะผมว่าแพ้ผมโยนแล้วเนี่ย ถ้าจบไม่ได้ผมว่าน่าจะแพ้นะครับไฟนี้เพราะว่า มันเกินเยียวยาแล้วเดี๋ยวผมลองไปมงโอ้โหได้ซิลิก้าอยู่เนี่ย เอาสลิงออกสลิงออกไม่ทันก็ต้องแลกว่ะ คือแบบตอนแรกผมจะสลิงออกมาใช่ไหมเพราะว่ามันน่าจะรอดอยู่แต่ว่าติดมอทอสก็เลยออกไม่ได้ก็ต้องแลก แต่ว่าไม่น่าจะยื้อแล้วผมว่าน่าจะแพ้ ฝั่งเขาเล่นได้เต็มที่เลยนะครับตอนนี้2สลิงมาโดนมอทอส5-1ใครจะไปรอด โอเคเรา 4-5 นะตอนนี้เราก็ได้เปรียบในไฟนะผมว่ามีโอกาสชนะอยู่ ถ้าไฟหนักๆจริงๆ โอ้โหไอแลตายมันทำให้ 4-5 กูไร้ความหมายมงโดนซิลิก้าโอเคผมกดอันติไม่ได้โดนอลิสแม่งใบ ผมไม่ทันเลย ผมไม่ได้กดอันติเลยสรุปคือแบบถ้าจังหวะเมื่อกี้ผมได้อันตินะซิลิก้าน่าจะตายนะแล้วก็อาจจะชนะไฟนะผมน่าจะรอดอยู่อลิสนี่แม่งค่อนข้างจะปวดเลยนะตัวมันแบบว่าใบ1วิก็มีความหมายมันไม่ถึง1วิใช่ไหมแต่ว่ามันใบแป๊บหนึ่งอะอันติไม่ติดตามระเบียบวะ ผมทำสุดๆแล้ว กลับมาเล่นในรอบหลายเดือนหลายอาทิตย์ก็ยังโดนอยู่ดี คือไม่อยากโทษเพื่อนนะแต่ว่าก็นั่นแหละมันเล่นเหมือนกันแบบว่ามันเล่นเหมือนไม่อยากชนะกันอะ ก็ว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้ผมมากนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวไป ทำใจก่อนแล้วกัน โอ้โห ไม่เสียดายเลยเสียใจว่ะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
กรงเล็บ I've been waiting a long time for this.